สูงวัย กาย-ใจ เป็นสุข สวัสดีค่ะ ความสุขของคุณแม่สร้างได้ง่ายแค่นิดเดียว ช่วงวันหยุดยาวนี้ได้พาคุณแม่ไปพักผ่อนที่บ้านสวน มีเวลาพูดคุยกัน หากิจกรรมทำร่วมกัน วันนี้ได้ชวนคุณแม่มาออกกำลังกายค่ะ ส่งพลังความรักผ่านฝ่ามือไปสู่หัวใจของกันและกัน เอ้า แม่รับความรักไปเลยค่ะ สูงวัยเราทำได้ วัยเก๋าเราทำได้ ความสุขของแม่สร้างได้ง่ายแค่นิดเดียว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ